วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวเรื่องของสัญญาเพิ่มเติมชดเชยมะเร็งนะครับถ้าเรานอนรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือว่าเราไม่ได้นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลเราก็จะได้ค่าชดเชยตรงนี้เช่นกันนะครับเรามาดูกันนะครับว่าสัญญาตัวนี้มีชื่อว่าอะไร สัญญาตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Care for Cancer ครับ นะครับ Care for Cancer ก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับก็คือ Care เป็นห่วงเป็นใยนะครับสำหรับโรคมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มครองเฉพาะมะเร็งอย่างเดียวนะครับก็คือมะเร็ง only นะครับตัวย่อคือ ซี เอฟ ซี นะครับ คุ้มครองทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ ยกตัวอย่างคุ้มครองที่ หนึ่ง ล้านนะครับ ถ้าเราซื้อความคุ้มครองที่ หนึ่ง ล้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คุ้มครองการนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งครับ ไอ พี ดี มะเร็ง ถ้าเกิดเรามีการนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งนะครับ ซื้อความคุ้มครองที่ หนึ่ง ล้านนะครับ เขาจะชดเชยให้เราวันละ สองหมื่น ครับ นะครับ ข้อที่สองคือ โอ พี ดี มะเร็ง ก็คือมาฉีดมาฉายนะครับ มาฉีดมาฉายตรงนี้กินไม่ได้นะ ต้องมาฉีดมาฉายแล้วกลับบ้านนะครับ ไม่ได้นอนนะครับ เขาจะชดเชยให้เราวันละ ห้าพัน บาท นะครับ และข้อที่สามก็คือมีการตรวจ รักษามะเร็งนะครับ ตรวจรักษามะเร็งนะครับ ก็คือพวก ซี ที เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ เพท สแกน นะครับ เขาจะชดเชยให้เราครั้งละ ห้าพัน บาท นะครับ แต่ว่าปีหนึ่งเราจะใช้ ค่าตรวจตรงนี้ได้ สองครั้ง นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ชดเชยการ สูญเสียชีวิต จากมะเร็งนะครับ ทำหนึ่งล้านได้หนึ่งล้านนะครับ ในวันที่เราจากโลกนี้ไปด้วยโรคมะเร็งครับ ส่วนความคุ้มครองทั้งหมดมีคนสงสัยว่าจะให้เราเคลมแบบนี้ได้กี่วันใช่ไหมครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มสุดๆนะครับ ข้อหนึ่งและข้อสามนะครับ ก็จะเคลมให้เราสูงสุดที่ หนึ่งพัน วัน นะครับ ต่อหนึ่งรายชีวิตนั่นเองครับ